สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องสติกเกอร์ Milwaukee กันนะครับ อันนี้พี่ศักดิ์ชัยให้มาพี่ต้อมนะครับ ก็ สวยครับเป็น สาม เอ็ม ผมก็จะติดรถก็เสียดายครับแบบ คือทำยังไงดีเนาะ พอดี พี่แล้วก็พี่แกก็ให้แม่เหล็กแผ่นแบบที่เป็นแบบนี้ครับแม่เหล็ก มา ผมก็เลย จัด ไปใส่กับ แม่เหล็กเลย แล้วก็ พี่จะแปะตรงไหนก็ได้ อ๋อ จะแปะแต่สมมติว่าตรงนี้เราไม่ชอบ แล้วก็มาติดที่ อ่าประตูครับ ติดตรงไหนก็ได้ เพียวฟ้าวเลย สติ๊กเกอร์ก็เลือกสติ๊กเกอร์ดีๆไปเลยนะครับ เราสามารถ ติดตรงไหนก็ได้ ที่ไม่ให้คนขโมยเรา <laughs> ไม่ให้ขโมยนี่ยากนะครับ นี่นะเรามาติดหน้ารถก็ได้ Milwaukee สวยงามนะครับ ลองดูนะครับพี่ อันนี้เป็นเป็นแม่เหล็กเก่าครับ เป็นแบบมีรุ่นมีกาว พี่เขาให้ผมมา แต่ผมก็กะว่าตั้งใจนี่แหละ คือที่จะทำอย่างนี้แหละ สวยดี แกะได้ด้วย สืบเนื่องมาจากเอ่อมีพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มของ Revo Club Thailand นะครับ ในในในกลุ่มเขาจะมีแบบสติ๊กเกอร์ของแต่ละ ชมรมนะครับ แต่ละนั่น แต่ว่าผมก็ยังไม่ไปเคยร่วมงานกับเขา แต่ก็เขาก็จะทำอย่างเงี้ยครับ สามารถถ้าเราเปลี่ยนรถอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะแกะออกมาแล้วก็ไปติดคันใหม่ได้ ตรงไหนก็ได้ครับ แต่ก็ อย่างเดียวที่ต้องต้องกลัวก็คือ ฟาบ <laughs> Milwaukee หายครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะครับ